สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็มาทำคลิปนะคะแบบแรนดอมไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ ก็มาในหัวข้อนี้นะคะ พระแม่ลักษมีกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ พระแม่ลักษมีกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใครที่นับถือพระแม่ลักษมีอยู่แล้วนะคะ หรือใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ ด้วยความบังเอิญก็ลองกดฟังก่อนนะคะ อาจจะเป็นข้อความพิเศษสำหรับคุณก็ได้เนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่สมัครสมาชิกในช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กับใบเตยนะคะ โอเคนะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวคอนเซปต์เดิมเลยนะคะ ค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์ตามสะดวกเลยค่ะ ก็ถ้าเวลาตรงกันก็นัดจองคิวได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจตะกรุดนะคะ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ พระแม่ลักษมี องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ปู่พญานาคนะคะ พระแม่อุมาสอบถามได้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ออกแบบพิเศษตามวันเกิดค่ะ ส่วนวอลเปเปอร์เสริมดวงก็ทักสอบถามได้เช่นกันค่ะ เราไปดูกันเลยพระแม่ลักษมีกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดในเร็วๆนี้นะคะ ไปดูกัน ไม่รู้ว่าพื้นที่เราพอไหมอ่ะ ถอยออกมาอีกนิดนึงนะคะ ใบแรกขึ้นมานะคะ เป็น5ดาบนะคะ คุณเองก็ ค่อนข้างลำบาก นะ ในบางเรื่องค่อนข้างลำบาก มี ปัญหาวุ่นวายยุ่งยากใจเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ สมมุติว่าไม่ใช่สมมุติหรอกกรณีที่คุณทำงานเป็นทีมทำงานในองค์กร หรือทำงานกับผู้คนหมู่มาก คุณอาจจะรู้สึก ไม่สบายใจ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกทุกข์ใจก็ได้นะคะ รู้สึกไม่สงบนะ มันเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่พระแม่จะช่วยเหลือคุณก็คือการเคลียร์นะคะ energy detox energy ที่เป็นความขัดแย้งนะคะ หรือความวุ่นวายเนาะ ให้ออกจากชีวิตคุณนะคะ เห็นไหมคะ จะมีคนมาช่วยเหลือคุณ support คุณ หรือมาให้คำแนะนำ มาให้คำปรึกษาคุณนะคะ ในเรื่องของการที่ อาจจะมาช่วยเหลือเรื่องการงานเนาะ หรืออาจจะมาให้คำแนะนำ ชี้แนะแนวทางชีวิตนะคะ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรา พอเราได้ฟัง พอเราได้ยินแล้วอ่ะ มันจะทำให้เรามีพลังมี power นะคะ สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ พระแม่นะคะกำลังจะนำพาคุณไปเจอรักแท้ เห็นไหมคะ คุณกำลังจะเจอรักแท้นะคะกำลังจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ ท่านจะนำพาคุณไปเจอคนคนนั้น คนที่จักรวาลนะคะนำพามาเพื่อพบกับคุณ หรืออาจจะเป็นพรหมลิขิตของคุณนะคะ เป็นโชคชะตาที่กำหนดมาให้คุณได้เจอคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นรักแท้ที่ปราศจากเงื่อนไข เป็นรักแท้ที่เขาไม่ได้คาดหวังหรือเขาไม่ได้ร้องขออะไรจากคุณนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ ก็อาจจะกำลังมีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะนะ มีความสบายใจเกิดขึ้น อบอุ่นหัวใจ รู้สึกมีความสุขกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ต่อมานะคะ ข่าวดีที่คุณกำลังรอคอยนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ สิ่งที่คุณคิดคุณหวัง สิ่งที่คุณรอคอย ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะต้องทำงานมากกว่า2งานเนาะ มี2งาน มี3งาน ซึ่งก็ตอบโจทย์คุณมากๆเลย ในอนาคตคุณก็จะมั่นคง มีเงินมีทอง มีกินมีใช้ไม่ขาดสายนะคะ เห็นไหมคะ คุณเองเป็นคนที่เฉลียวฉลาด แล้วก็บริหารจัดการการเงินได้ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรหยิบจับอะไร ย่อมเป็นเงินเป็นทอง ย่อมสร้างอาชีพ ย่อมสร้างรายได้ให้กับคุณได้ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาฟังในวันนี้เป็นคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ คุณเองจะสามารถต่อยอดเงินทองนะคะ ธุรกิจของคุณจะเติบโตนะคะ สภาวะการเงินของคุณจะดีขึ้น ปัญหาต่างๆเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยนะ คุณก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมนะคะ นี่เห็นไหมคะ สภาวะการเงินบางท่านติดขัดขัดสนนะคะ หรือหามาได้เยอะแต่ต้องเอาไป support คนอื่น ไปจุนเจือคนอื่น ช่วงนี้นะคะ ก็แนะนำว่าทุกครั้งนะคะที่คุณได้สวดมนต์ทำบุญนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิ มีกระปุกออมสินสักอันก็ดีนะคะ เอาไว้หยอดวันละบาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท วันไหนมีเยอะหน่อยก็หยอดไปเยอะๆนะคะ แล้วทุกๆสิ้นเดือนเอาเงินไปชำระหนี้สงฆ์นะคะ หรือไปขอขมากรรมเรื่องการเงินซะแล้วคุณจะดีขึ้น คุณจะสบายใจขึ้นนะคะ และการเงินจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทำงานที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรืองานที่จะต้องมีความรับผิดชอบมากๆ ก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยอยู่นะคะ แต่ผลรวมผลสำฤทธิ์นะคะ ผลสำเร็จจะออกมาดีมากๆเลย ขอให้คุณอดทน ขอให้คุณพยายามมุ่งมั่นตั้งใจขยันขันแข็งแล้ว งานของคุณจะสำเร็จจะราบรื่นนะคะ ส่วนใครที่กำลัง ตัดสินใจ อยากตัดสินใจแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ รักพี่เสียดายน้องไม่รู้จะเลือกทางไหนดีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งนะคะ ลองถามตัวเองดูอีกครั้ง ลองทบทวนอีกครั้งค่ะ ถึงข้อดีข้อเสียนะคะ ของการที่เราจะเลือกหรือการจะตัดสินใจในครั้งนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการตัดสินใจนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทบทวน ค่อยๆหาเหตุผลมาประกอบการตัดสินใจ แล้วคุณจะได้คำตอบที่ดีที่สุด ได้ทางเลือกที่ดีที่สุดเองนะ ต่อมานะคะ พระแม่นะคะกำลังจะช่วยเหลือคุณให้คุณมีในเรื่องของการงานที่มั่นคง ครอบครัวที่อบอุ่น บางท่านได้แต่งงานนะคะ มีคอมมิตเมนต์ได้แต่งงาน มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ สภาวะการงานดีขึ้น ครอบครัวอบอุ่นเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ สภาวะการเงินก็เริ่มมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ว้าว สภาวะการงานนะคะ ใครที่จะไปเจรจา ค้าขายนะคะ ราบรื่นลงตัวสำเร็จนะคะ มีการเดินทางนะคะ บางท่านมีการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ สิ่งที่พระแม่กำลังจะช่วยเหลือคุณอยู่ก็คือคุณเองนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ ไปไหนคนก็รัก ไปไหนคนก็เมตตา ไปไหนมาไหนคนก็นิยมชมชอบ คนก็อุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือคุณนะคะ และท่านยังนำพาคุณไปเจอรักแท้ ไปเจอสิ่งแวดล้อมที่ดี ไปเจอเพื่อนที่ดี ไปเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ไปเจอสิ่งดีๆ ไปเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมค่ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ปลอดภัยในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินนะคะ ท่านก็จะช่วยเหลือคุณนะคะ คุณจะมีความอบอุ่นในหัวใจมากยิ่งขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าคิดกล้าตัดสินใจ นะคะกล้าลงมือทำนะคะ นอกจากพระแม่ลักษมีแล้วนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ ก็ยังช่วยเหลือคุณ support จุนเจือคุณนะคะ การที่คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ การที่คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนอ่อนโยนเนี่ยนะคะ ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะไปนำพาคนที่มีลักษณะแบบคุณ คนที่มีลักษณะคล้ายๆคุณเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณคิดคุณหวังคุณฝันว่าจะทำอะไรนะคะ คุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ หากคุณลงมือ take action ลงมือทำนะคะ หากคุณมีข้อมูลที่มากเพียงพอแล้วนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ คุณย่อมมีโอกาส คุณย่อมมีทางเลือกดีๆ อย่างแน่นอนนะคะ ก็เจอกับใบเตยในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็ใบสรุปของเราเป็น The Wheel เนาะ Wheel of Fortune นะคะ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ พรหมลิขิตหรือโชคชะตา จะนำพาคุณไปเจอคนดีๆ ไปเจอสิ่งดีๆนะคะ ไปเจออะไรที่ตอบโจทย์คุณมากกว่าเดิม แล้วเจอกับใบเตยในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ